เจอปลาบืนในทาง โอ้ย คนหวานดิ ฮะนะบอกเตะมาทางก่อนบอกเคนเออ
ติดเลย ติดเลยทุกทุกทุก
ปลาดุกปลาดุก
โอ้
ตัวหนึ่งอยู่
ขาวมาเล่นปลาขาวมาเล่น สวัสดีครับสวัสดียามเช้า
สวัสดีจ้า
เราหล่อไหลเราที่
พากัน มาเลาะหาหวานเหแต่เช้าเลย ไปเลาะเห็ดเลยพี่น้อง ก็เจอ แต่ถ้าฝนบ่ตกสวยๆสิไปเลาะใหม่อยู่ดอกจ้ะ มาแต่เช้าๆไปเลาะหาเห็ด คนเด้
ป่าเลย
บ่ได้เห็ดก็เลยพากันเลาะหวานเหจ้ะ แต่บ่ได้ไปบ่องเก่าเมื่อวานเด้อสติ๊กไปทางนา นาโคกสติ๊กที่เคยได้แต่ละปี มันหักบ่ออกนะบอกเคนเนาะ
ยังบอก
แต่ว่าตรงที่เราไปเมื่อวานนี่ยังบ่ไปจ้ะ เลาะหวานเหก็ เมื่อคืนฝนแห้งแห้ง
น้ำแดง
น้ำแดงอีกน้ำขึ้นอีกครู น้ำขึ้นอีกแล้วน้ำขึ้นนะที่นี่คือ สูงขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆจากน้ำมีหน่อยๆครูท่อครูก็ไหลปักแห้งนึง ท่อระบายน้ำ น้ำมาจากทุ่งนาด้วยจ้ะ ไหลลงคลองลงห้วย มีอะไรไหม ไม่มีอะไรเลย มีแต่หอยเชอรี่สองหน่วย พี่น้องเจอปลาบืนในทาง โอ้ย คนหวานดิ ฮันน่าบอกเคนเตะมาทางก่อนบอกเคนเออ
ติดเลย ติดเลยทุกทุกทุก
ปลาดุกปลาดุก
เสียวมือ เสียวมือ เสียวมือ
ได้ปลาป่นแต่เช้าแล้วอันดี
นั่น อ๋อสู้กับปลาดุกแต่เช้านี่
เลาะหวานเห น้ำมันแห้งโพดเลยก็เลยโบพากันหวานจ้ะบัดกลับมาพอมาเห็นปลาดุกดึกดักดึกดักกลางทางเมื่อปีที่แล้วมันก็เคยได้ได้เนาะบอกเคนเนาะ
พาขี่รถ พาขี่รถคุยกันเนี่ย พี่นี่คือโบเห็นปลา
เออ ยังว่าอยู่ปีนี้คือโบเห็นปลา
เมื่อกี้นึกว่างูสีแดงอะดึกดักดึกดักดึกดักโอ้ลูกปลาเข่งเต็มเลยดูดิ
น้ำเต็มทางแล้วจ้ะคุปีเขาเคย
นี่ดิ ลูกปลาเข่งนี่
นี่ดินี่ดิ นี่ดิปลาเข่งน้อย ดิ
มันเริ่มออกเลย
เออปลาเข่งน้อยเริ่มออกแล้วโอ้
ตุยแล้วอะ
ยังยัง
อ่ะไปปล่อยปะ
โอ้ยหมาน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 มีสำนีบอก
ใช่
ขี่รถมาคุยกันอยู่ได้เมื่อกี้นี่ปีนเขาคือบ่เห็นปลาบืนในทางฮื้อเผินว่า ว่าพันขาดคำดึกดักดึกดักปีที่แล้วเขาเอาด้ามจกตีเอาอยู่หันนะบอกเคนเนาะ ดิ โอ้ยมามาขอถ่ายรูปเนี่ยเอาเอาไปเข่งน้อยไว้หน่อย ดี เหลืองอุ้ยหุยเลย น้ำแห้งโพดหวานเหก็ได้
มันไปปล่อย
มันน่าจะมาเป็นคู่นะบอกเคนเนาะ
จักมัน มันยังพันขึ้นมันรอจะขึ้นอยู่ โอ้เล่นอยู่กับปลานั่นน่ะก็รถมา
เออเดี๋ยวก็รถมาเลยเนี่ยดิ
งาวขนาดนี้
เอาเอาเอาอีกกระปูนึกว่ามันยัง ตะกร้า เตรียมไป
หาทุกอย่าง
หาเห็ดแต่บ่ได้เห็ด เลาะหวานเหได้ท่าเดียว น้ำแห้งโพดเหมันเปิด ก็เลยว่าเออเมื่อแหละ พากันเมื่อแหละเพิ่นว่า
เฮ้ยเดี๋ยวปลาในทางสุด
ห่าน หมานเสยแบบนี้
ไปเลาะทางไหนอีกนะ
เออ
มีทาง
ขับรถมาก็บ่เห็นเพิ่มบ่เห็นมีนะแต่ว่า
อืม
ไป
ตักออกมาตรงนี้ หมาซื้อ
หมานเสย ได้ปลาเมื่อป่นและมาเลาะมึงอีกบ่เข็นทางพี่
แล้วก็เมื่อคืนลงไปมั่งแล้วนี่
ลงอยู่หันแหล้วเมื่อคืนนี่ค่ะ อืมคนสิหมานเนาะ มันได้อยู่น้ำทางคือเก่า ปลาบืนนี่อันนี้ทุ่งนาด้วยจ้ะ มันสิข้ามทางไปอีกฟากหนึ่งพุ่นแหละ
ไปเบิ่งกัน
<laughs> บ่ต้องใส่เหเลยจับเอาได้สบายเลย
อืม
ไปสิฮอดเฮือนแล้ววะพี่น้อง แต่ตึกว่าโอ้ บ่ได้คลิปแล้วมุกมันบอกคลิปไม่หยังค่ะอีกกระปูเอาให้เนี่ยไปป่นใส่กันพุ่นพุ่นลงเก้งตรงเย่งอยู่พุ่น นี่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  อีกกระปูอีกกระปู ธรรมดาปลาเข่งน้อยได้ทำบ่นี่
โอเค
โต่งเฮาก็เอ็ดไว้เลยสวยจังหน่อยจังไปยามจ้ะเอ็ดไว้แรงวานนี่
มาเข่งเริ่มแรกแล้ว
ฮะ
มาเข่ง
ปลาเข่งบ่ สวย
แรกเข้าไป
อ๋อเล่นเขาป่าหญ้าเลย โอ้ยปลาดุกตะเก่ามาเป็นคู่เนาะมาตัวเดียว เสียหอนเฮือนเลยเดี๋ยวไส้น้อยนึงก็หอนเฮือนเอาเลย ไป
เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งมันขึ้นมาแล้วมา
เผื่อเจออีกบ่เจอสติ๊กสิพาพี่น้องไป ป่น ป่นปลาดุกยามเช้า
มันจะเศร้าเลย
เออ โอ้ยเด็กปลาเข็งน้อยแล้ว <laughs> สวนน้ำอยู่นี่ดิ
จ้า ปลาเริ่ม ปลาเริ่ม
อ่ะนกได้อย่างไปกินละไอเดือนไส้เดือนโอ้นี่ดิ เผื่อมันอยู่นี่
เฮ้ยมันนิ่งแล้วเนี่ย
โต่งเพื่อนนี่ดิลักยามได้บ่ ขาดเนาะยามนก ทางนี่ดิ
ได้
ปลาแล่นปลาลงอยู่โอ้ยน้ำไหลดิ
โอ้ยว่า หน้าหลังหน้าเขาขาดไม่อยู่แต่ละ
หน้าไหน
หน้า
เด็กหอนเงินเขาแล้ว
ไป
กลับมาถึงบ้านเลยทำการต้มปลาไว้เรียบร้อยจากสติ๊กสิตำป่น แต่ว่ามาเก็บผักระวังรอต้มปลาสุกพี่น้องจ๋ามะเขือตอแหลเฮาแต่ต้นปีที่แล้วมันแตกขึ้นมาใหม่ เด้มันก็เป็นหมากให้กินอยู่
ปีที่สองเลย
ปีที่สองเลยนี่ นี่เดียว นี่ดิ
ดกอีกต่างหาก
ตอนแรกมันเหลือแต่โตมันแตกขึ้นใหม่เลย ดกได้ ติ๊กเก็บไปกินชุดนึงเลยได้นี่ เก็บได้เบิดเลยบ่เคน น้อยก็จริงได้น้อยน้อยสิแก่ได้นี่ หน่วยเพิ่นบ่ใหญ่
นี่มันเสียแล้ว
มันถึกฝนแหละมันอยู่ชายคาพอดี
ให้มันเกะเป็นหมาก
นี่ดกดก เขาเกียบลบ ยังบ่อึดเด้อ เด็ดใบมันออกนำถ้าจะให้ดีเดี๋ยวติ๊กเด็ดไปเธอนึงแล้วมันก็อันนั้นใหม่ เออมันอยู่ใต้ใบนี่เห็นปะเออเด็ดออกหน่อยนะถ้ามันเสียนี่
ออกดอกอีกเยอะ
เออยังออกดอกอยู่ แม่นบัดเลยมันอยู่ใต้ใบนี่เด็ มันดกมะเขือพันธุ์นี้
กิน
เก็บผักไปกินครับ ป่นปลาดุกหมานเด็กเห็นบ่เบิ้งเบิ้งเบิ้งนั่นน่ะบ่ได้หน่อยได้น่ะ
น้อยๆนี่
เก็บยอดผักบุ้งน้ำ
เดี๋ยวผักบุ้งอ่ะไปเบิ่งตัวผู้กันบ่
เออมึงตัวผู้ก่อนก็ได้ <laughs> ยอดผักบุ้ง ตัดหญ้าเบิ่งมันเลื่อยออกมานี่แม่นเบิดเลยจ้ะนี่ โอ้เห็นแต่หญ้า <laughs> สติ๊กเอาพริกมาปลูกนั่นบนนี้ ต้นเงาะ ต้นบักหุ่งก็เต็มนึง
อ้อมเทินอยู่
บักหุ่งเป็นแถวอยู่ใหญ่เบิดเลย ต้นหาเป็นบักหุ่งผูบ่เขียนเลยต้นหา นี่แม่นเบิดเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ได้
แม่นเบิดเลยเด้อนี่บักหุ่งปลูกใหม่
เป็นผู้เราออก
โอ้ยถั่วพูก็ออกดอกขนาดพูแต่ว่าฝนหลายโพดบางทีมันก็หล่นดอกมัน
ว่า มันเก๋หมดเลยบอกข้างใน
นั่นแหละเบิ่งดู เฮ้ยมึงดอก
โอ้ยยัง แก่มั่งอ่อนมั่งโดด ในมัน อยู่ข้างใน
ต้นเก่ากอเก่ามันได้ฝนแล้วมันแตกขึ้นใหม่
บ่ตายเนาะ
บ่ บ่ตุย
เม็ดมัน ก็พอเม็ด
นั่นน่ะในเสาน่ะบอกเคนน้อยหรือใหญ่น้อยบ่ยังน้อยบ่
ที่มันเกิด นิดหน่อย
มีอีกบ่นั่นแหละ
อืมกำลังออกเป็นจอน้อยๆนี่นะนะ
นั่นแหละเต็มเลย
อืม
พุ่มบักใหญ่คือเก่า เหมือนมันเลื่อยออกมาข้างนอกนี่ทำข้างให้อยู่
อ้างกระบวน
คุณนะ เหมือนเดิมจ้ะ สามกอปีที่แล้วนี่เด้ขยายข้างขึ้นมาอีกเลยนี่มันกำลังเลื่อยมา ยอดกำลังเลื่อยมาเลยนี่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 เป็นปุ้มมาเลยนี่นี่ นี่พร้อมพร้อมดอก
ดกขนาดแบบนี้
นี่ เออ สารกันมาบอกเคนเอ้ยเพื่อสิขึ้นมาพี่ ที่เราทำข้างให้ใหม่
ตายเลย กำลังจับ กำลังจับ
โอ้พู
ฮะได้กินอยู่
จะหน่อยก็บืดเลยนี่นี่เด้ทำข้างขึ้นไปอีกพู
กินกับประทัน กินประทันไม่ดีเลยแต่ปูจน
มีอย่างอีกผักเฮา ผักบุ้งหน่อข่าเออเราไปดึงหน่อข่าจัก
ครับ
สองหน่อ เก็บผักบุ้งเอาจักสิบยอด พริกสติ๊กเก็บมาเลยเราเอาไปคั่วพริกนี่นี่ แม่นบ่เลยจะบึงยอดนี่ เหยียบเลย เอาที่มันเลื่อยออกมาข้างนอกก่อนนี่บอกเคน เอาสิบยอดพอ ผักอย่างละนิดละหน่อยเออเลื่อยมาแบบนี้ นั่นแหละ โอเคไปอยู่ฝั่งพุทธ
ใส่
นั่นแหละ มะละขี้นกฟักใส่
มีหมากอยู่ด้วย
บ่เอามือนี่บ่กินขม
เป็นไง
นั่นแหละจักยอดละ
งามงาม
งามงาม
ตำหู ตำหู ยอดอ่อนเลย ยอดมีพอนี่
จักตำมะหุงจักข้าวปุ้นจักต้มมาม่า เอ๊ะทำนี้พอ สามอย่างละ ไปเอาหน่อข่าจักสองหน่อบัดนี้
เอาหน่อเอากอใดดี
เพิ่งหน่อไม้เฮาก็ให้เด้
กอล่างหรือกอบน
กอล่างก็ได้กอบนก็ได้แล้วแต่กอล่างหน่อหัวมันใหญ่
เนาะมันแซ่บ
ให้บอกเคนลงไปทนข่าให้จ้ะเอาจักสองหัว ดึงเข่ากอเด้อซุมผู้เด้ซุมข้างหน้าผู้ บึงน้ำกะคุณนะ หลายอีหลี น้ำเยอะมากฝนตกแหง บักคอ ยังบ่สุกจ้ะ นี่ โอ้ย้อนแสงดกอยู่ได้ปีนี้กะ เมื่อวานสติ๊กอยากสติ๊กสอยมาซั่วน้อยนึงเมื่อวานนี้พอเป็นยาระบาย อ่าบ่เคนดึงบ่เป็นบ่ได้หัว ได้แต่ หน่อมา ได้ค่ะ เดี๋ยวจะเอาไปลวกมือนี่ นี่ได้พักได้หยังเลย ไปบัดนี้สาวติ๊กสิไปตำป่น มากินกับผักเฮาแซ่บๆ สามสี่อย่างอยู่ผัก
มาเด้อมาเด้อพี่น้อง เรียบร้อยแล้วแจ่วปลาแจ่วปู ผักเต็มถาดกับข้าวเหนียวร้อนๆมาแซ่บๆนำกันครับ มาแซ่บๆฟังเสียงน้ำไหลจะลอดจะลอดที่จริงมันต้องดังกว่านี้คะน้ามันขาดหมดแล้ว
<laughs> คันนาคันนานี่ขาดเรียบร้อยปกติเสียงหน้ามันสิไหลอยู่จะลอกจะลอกอยู่นี่เลย
เสียง
มา
คะน้าขาดหมดแล้ว
แต่ก็ได้ยินคือเก่าจะน้ำไหล ข้ามคันนานมสัวๆ
ไหลไหล ขาด
อืม
ไหนก็ได้
มืดฟ้ามืดฝนอยู่แล้วตอนนี้ ข้าวเช้าน้ำกันเด้อพี่น้องเขือ ผักบุ้งสติ๊กลวก
ไปขายกันหน่อยเฮ้ย ไปเบิ่งตรงเบิ่งนี่
ผักแพรว งามงาม
เผื่อปลาลงแต่ไม่รู้ว่าจะลงไหมเพราะว่ามันบ่แม่นยามปลาลง ปลาอาจจะไปเล่นน้ำ
คุยเลยเด้อบอกเคนเด้อ
<laughs> นี่ตุ่มก็ทำแล้วเมื่อวานเมื่อคืนใส่อย่างใหญ่ฝน
อืม บอกกรมอุตุเดี๋ยวสาวว่าฝนสินักก็เลยเออเอ็ดตรงไว้เลย
<laughs> แต่ละปีเขาเอ็ดแล้วเขาจะได้ปลาชุดแรกก่อนหมู่เลยนะ
อืม เออกินผักป่ะ ต้นหอม ปลูกเองทั้งนั้น
ปลอดสาร
ผักแพรว
ต้องห่วง
ผักอ้อมบ้านเฮา ปูป่นลงไปในนี้เลยเด้อ
อืม
ตัวปู
เนี่ยกินกันแล่นลัดรถเฮาเลยเนี่ยกินกันเลยยันเฮาบ่ได้แนวกิน
<laughs> อืม ดึกดักดึกดักอยู่กลางทางเลยแม่เนี่ยบ่าวเคนเห็นคนแรกเพราะบ่าวเคนขับรถเด้
อืม นะรถสองคนเลย
หึ ป้าป้าป้าเพิ่นน่ะ อืมได้ป่นอยู่เด้อ
อืม เราก็ดีใจเลย เป็นเรื่องจริง ปลาเห็นหน้าบ่าวเคนโอ้ปลาวะ <laughs> ว่าจะข้ามวิทย์แล้วเหรอ
ปีแต่ปีนั้นป้าวะ
<laughs> ได้ทุกปีได้ข้ามทาง
มันคือปี
ปีที่แล้วถึกฝนตกบ่เคนเนาะ
อืม
ตัวใหญ่กว่านี้
ปลาดุกนาเนาะ
จักเมื่อคืนข้ามหลายด้วยเนาะ
แม่นโอ้เมื่อคืนฝนแห้งอยู่เลย
อือฮึ
คิดว่าคันนาขาดนั่นแหละ
หาอยู่หากินบ้านเฮา
พอบ่ได้ซื้อ
บ่ได้ซื้อ
ซื้อก็บ่ต้องซื้อหลาย
<laughs>
ว่าบ่ซื้อก็ซื้ออยู่เมื่อวานนี้ไปซื้อหมูสับ มาไว้ผัดกะเพรามาไว้ ลาบไว้หยังอยู่ได้บ่ได้ว่ากินแต่กับข้าวที่หาจ้ะ
เออ กินไข่เจียวหมูสับอยู่เบอ
อืม ซื้อไข่มาไว้อยู่ซื้อ หมูมาไว้อยู่ไปจ้ะ
สลับปรับเปลี่ยนกันไปแหละเมนู บ้านๆแน่
เมื่อวานนี้ก็จะแกงจะป่นเฮ็ดก็ได้
โอ้ย มันเห็นว่าฝนมันหลายเกินไปเฮ็ดอยากออกเฮ็ดฮะ
กินก่อน เนาะ
บางพื้นที่อยากออกถ้าว่ามันได้แดดนี่ออกแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์หลายเพราะว่าแต่ เนี่ยพอฝนมันตกหลายๆมันก็ออกอยู่แต่ออกบ่หลายแบบนี้
เพราะงั้นมันบ่อากาศมันบ่อบอ้าวเฮ็ดมัน
ใช่ บางคนที่เคยออกน้ำท่วมอยู่แบบนี้
เชื้อราทำงาน ไม่ ค่ะ
เอาให้ที่ใดมาเกิดเปื่อยหมดแหละ
อืม ขาอ่อน
ดอกแครใบปักใหญ่
อืมมันงาม งามเหลือก็ตึกเอาขี้งัวไปใส่
หาไก่มาซั่วใส่ด้วยนะ
บ่แซ่บไก่ยามนี่
อืม
ต้องไก่ตลาดโอ้โอ้ ต้องไก่ ไก่บ้านเฮายามเนี่ยมันขาว
ไก่บ้านมันแม่นแต่มันมันมันต้องไก่บ้านนะมันจึงแซ่บอ่ะ
อืม
อดเอาก็ต้องกิน
ไก่บ้านก็ได้ไก่ตลาดไก่เหนียวอะนะเนื้อเหลืองๆอะนะ
ไก่เหนียวฮะเหลืองๆฮะ
อืม
งูตะเตือบอ่ะ
<laughs>
เสื้อสีงูตะเตือบ
เขาไก่ฟาร์มด้วยอันนั้นนะ
อืม
เป็นไก่ยามในน้ำฝนเพราะฉะนั้นมันขาว
อืม
ขาวเดียวเบิด
มันจืด มันจืดฝน
แพรว เด็ดมาสองยอด ว่าสิใส่ลงไปในป่นน่ะ คิดได้ว่าบ่เคนบ่มักกินผักแพรวปานใด ก็เลยบ่ใส่กลับเอา
ไข่เวียดเนาะเอาแกงงามแบบนี้เนาะ
กินกับไข่เวียดแซ่บมันเข้ากัน
เยอะ
อืมอ่อนแขว เจ็บแขวไปน้องเอ้ย กินหยังกะ ฟันผุยังไม่ได้ไปถอนอยู่เนี่ย
รถเลาะขนาดเลยช่วงนี้ เป็น ดำนา ลูกก้าดำนา
อืม
บ้านเฮาก็
ให้แล้วก่อนเข้าพรรษาเพิ่นนะ
บ้านเฮาได้รายได้ขนาดเลยช่วงนี้
บ้านพี่น้อง
อืม จักบาท
ดำนาวันละเท่าไหร่คู่มือเนี่ยบ้านเฮาเด้
สี่ร้อย
สี่ร้อยเนาะ
สี่ร้อยบ่เลี้ยงข้าว
เลี้ยงข้าวเด้
สามร้อยห้า
เลี้ยงข้าวสามร้อยห้า
สามร้อยห้าสามร้อยยี่สิบ
หากับหาข้าวมากินเอง
เที่ยง
สี่ร้อย
นะ เลี้ยง
หากับ
เลี้ยงเที่ยง
อืม อืม บางพื้นที่ก็เศร้าน้ำ
เท่านะ
อืม
บางที่ก็เท่าใช่
ก่อนที่โรงงาน หาแนวกินสู่ปั้นสะก้อนกินสะก้อน เครื่องดงเครื่องดื่มอีกโอ้ ทำนามีการลงทุน
หลาย
ได้ละพันทำว่าได้อีกแล้วปีนี้พี่น้องเอ้ยหน่อยใดอ่ะ เขาติ๊กไปเบิ่งเพิ่นออกมาเว้าเลยว่าได้ ไร่ละห้าร้อย
ห้าร้อย เออ
อีกห้าร้อยได้
เป็นปุ๋ย
บ บปุ๋ยกับยาพะนะ
อืม เอามาอย่างยามีแต่ปุ๋ยเขาแล้ว
เข้าไปเมื่อกี้มีคนบอกแน่
อืม เออ
ไปเซ็นชื่อค่ะ
ลงทะเบียน
ลงทะเบียนไว้ค่ะ หวังว่าจะได้ไร่ละพันบ่ได้อีกแล้ว
<laughs>
อืม พอได้ค่าปั่นเนาะ
บ้านเราก็ตัดใบเข้าขนาดเลย
ก็
<laughs>
สักหน่อยก่อนอือฮะ
เอาจังหน่อยสิ้นเดือนเบื่อ
อืม
เหมือนว่าผมเป็น ให้หญ้ามันแก่ก่อน
แต่หน้าเขามันบ่มีหญ้าไหม
<laughs> ปีนี้มัน มันมีก็เบิ่งก่อน เพราะว่าข้าวบ่อนั่นก็บ่ตัด
อืม อืม
อืมเพิ่มให้เหรอ
เวลาสินานโพดบอกเคน
ให้พาเลาะมาเศร้าจังเลย
แม่น
อืม เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า